เป็นเครื่องแรกในโลกสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมัน
เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายกว่าจะได้คือแบบมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ นี่คือเทคโนโลยีตัวช่วยนะคะ
ทำครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะเท่ากับว่ามาสควอตเนี่ยนะคะ 20,000 ครั้งเลยนะคะ
จะทำให้มีส่วนซิกแพคที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะ
ไปส่องกระจกมันก็แบบเฮ้ยกล้ามเนื้อมันแบบฟูขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ย
มันมาจริงๆครับขึ้นเป็นลอนเลยครับ
สำหรับใครที่มีปัญหาแบบเป็นคุณแม่แบบพี่นุ้ยนะคะอยากจะให้กล้ามเนื้อแข็งแรงตัวเครื่องนี้สามารถจะช่วยเราได้ตรงนี้นะคะ
ก็สนุกดีครับมันจะทำให้เราบีบกล้ามเนื้อได้นานกว่าเราซิทอัพเอง
รู้สึกได้เลยค่ะว่าฟูขึ้นมาค่ะแบบรวดเร็วทันใจมาก
ปกติเราซิทอัพนี้เราจะมีผลพวงคือเราปวดหลังเนาะแต่นี่คือไม่รู้สึกถึงหลังเลย
ตอนทำน้องไม่เจ็บเลยนะคะได้ผลตั้งแต่แบบครั้งแรกเลยค่ะ
มันลดลงครับแล้วก็หน้าท้องเริ่มลีนขึ้นมาพอสมควรแล้วครับ
สำหรับคนที่เคยแบบคลอดลูกมาแล้วกล้ามเนื้อมันจะแยกตัวเนาะเครื่อง EMSCULPT อ่ะเขาช่วยตอบโจทย์ให้กล้ามเนื้อเห็นร่องอ่ะชัดขึ้นเห็นลายที่คมชัดขึ้นเนี้ยค่ะ